สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลัก ร้อยบน แบบสองตัวเดินดีซึ่งเป็นสูตรที่เข้า ต่อเนื่อง แปดงวดติดเดียวซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมลงให้ไปในงวดที่แล้วนะครับก็จะมีทั้งสูตร ที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับ ที่ผมจะนำมา ให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับจะเป็นแบบสองตัวนะครับเป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ ซึ่งงวดที่ แล้วนะครับ ที่ผมให้ไปนะครับชุดสามตัวก็มีหลายสูตรนะครับสูตรที่ ใกล้เคียงที่สุดที่เป็นสูตรนิรนามสูตรนี้นะครับ สูตรนิรนามสูตรนี้ ทำได้ ศูนย์ สี่ สาม นะครับ ทำได้ศูนย์ สี่ สามนะครับเลขที่ออกคือ ศูนย์ สี่ สี่นะครับออกศูนย์ สี่ สี่นะครับ สูตรที่หลุดก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยครับหลักหน่วยที่ผมเน้นให้ไปคือเลขสามเนาะหลุดนะครับไปเลขสามนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่นี่คือ ผลรางวัลนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ นี่ครับงวดล่าสุดนี้เลขที่ออกคือห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ครับ รางวัลที่ท้ายสองตัวนะครับเลขที่ออกคือสาม สองนะครับ อ่าเรามาดูครับส่วนที่เป็น เลขเด่นสิบล่างที่ผมลงให้ไปนะครับจะเป็นสูตรนี้นะครับทำได้สองกับสาม นะครับนี่คือของ งวดที่แล้วนะครับงวดงวดเก่านั่นครับจะเป็นงวดเก่าเนาะอันนี้ที่ให้ไปนะครับ สูตรสามตัวนะที่ใกล้เคียงจะเป็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้แนะนำสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะสูตรนี้นะที่ได้ ศูนย์ สี่ สามแต่โอศูนย์ สี่ สี่นะครับหลุดไปสูตรเดียวนะครับจะเป็นสูตรหลักหน่วยที่หลุดนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมจะมา คำนวณให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรปักหลักร้อยครับหลักร้อยจะมีอยู่ แบบตัวเดียวกับแบบสองตัวเนาะตัวเดียวที่ผมให้ไปคือเลขสี่นะครับ ได้เลขสี่เนาะมันไปที่สิบหน่วยนะสูตรเบี่ยงไปที่สิบหน่วยนะ สูตรที่ยังเข้าจะเป็นสูตรหลักร้อยนะที่ยังปักอยู่นะก็จะเป็นสูตรที่ได้ศูนย์กับสามนะครับซึ่งงวด ก่อนหน้านั้นนะครับ งวดวัน ที่สิบหกตุลาเนาะงวดนั้นได้เก้ากับสองนะครับงวดที่แปดงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์กับสามก็ยังเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับที่ผมจะมาคำนวณดูกันในคลิปนี้นะครับ สูตรตัวเดียวนะสูตรตัวเดียวที่ผมให้ไปนะมีเลขสี่นะครับสูตรที่ได้เลขสี่นะครับ เป็นงวดที่เจ็ดเนาะถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะครับออกศูนย์ สี่ สี่นะครับนี่คือผลที่ออกนะครับ นี่คือผลที่ออกออกศูนย์ สี่นะครับ ส่วนสูตรสามตัวนะครับหลุดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเลขล่างก็หลุดนะครับก็เน้นให้ไปที่หก หนึ่งกับสาม เก้านะครับล่างออกสาม สองนะครับ แต่ที่ยังเข้าหลักสิบล่างจะเป็นสูตรนี้นั้นที่ยังปักหลักอยู่นะครับได้สองกับสามคือมาครบล่างเนาะมาครบสองตัวนะครับได้สองกับสามออกสาม สองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะส่วนที่เป็นหลักร้อยบนนะแบบสองตัวเดินดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจมาดูวิธีคิดกันครับ นี่คือข้อมูลที่ผมลงให้ไปในงวดแล้วนะครับคืองวดเก่านะครับ ที่แต่ที่ผมจะมาคำนวณที่ดูในคลิปนี้จะเป็น ของงวดใหม่นะครับจะเป็นสูตรหลักร้อยนะครับ ท่านที่จะตามสูตรนี้ต่อมาดูครับ หลักร้อยสูตรนี้ครับ งวดที่แปด นะครับได้ศูนย์กับสาม งวดที่เจ็ดงวดนั้นได้เก้ากับสองคืองวดนั้นมาสองตัวนะครับ มาสองตัว เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขเลขเก้าน้องเลขสองก็มานะครับในงวดนั้นเข้าที่หลักหน่วยครับ นี่ครับนี่คือสูตรในงวดแล้วเนาะที่เข้ามาต่อเนื่องนะจนถึงเนี่ยถูกเป็นงวดที่แปดเลยนะครับยังไม่หลุดนะครับได้ศูนย์กับสามนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่นะครับสูตรสามตัวตรงหลุดนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับเลขออกศูนย์ สี่ สี่นะครับ ที่ผมเน้นให้ไปหลุดนะครับ อ่า เลขที่มาหลักร้อยคือเลขศูนย์ครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับก็ถูกเป็นแปดงวดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้าที่เราจะมาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะที่แม่นนะครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออกสาม สาม หกนะครับ งวดแรกครับสูตรนี้ทำได้สามกับหกนะครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับแบบสองตัว นะครับ งวดที่สองครับได้ศูนย์กับสามนะครับงวดที่สองออกศูนย์ สี่ หนึ่งครับ งวดที่ออกงวดที่สองออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้ศูนย์กับสามงวดที่สามได้แปดกับหนึ่งครับ งวดที่สี่ครับได้สามกับสามกับหกนะงวดนั้นออกหกศูนย์หก งวดที่ห้าได้สามกับหกครับงวดนั้นออกหกหกสอง นะครับงวดที่หกครับได้หกกับเก้าครับออกหกหกห้าครับงวดที่เจ็ดครับได้เก้ากับสองออกเก้าหกสองนะครับ วันนั้นนะมีสูตรนะ อ่าสามตัวนั้นที่เข้านะครับ งวดมาหลุดงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดสูตรสามตัวหลุดนะครับที่เป็นสูตรเก่าเนาะ อ่าแต่ที่ยังเข้าอยู่จะเป็นสูตรหลักไว้สูตรนี้นะครับที่ยังเข้าอยู่นั้นได้ศูนย์กับสามนะครับนี่คือของงวดเก่าในงวดแล้วนะที่ให้ไปนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์ สี่ สี่ครับ อ่าก็เย็นดีกับท่านที่ถูกเลขนี้ด้วยนะครับออกศูนย์ สี่ สี่นะครับ อ่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับได้ศูนย์กับสามนะครับถ้าเรานำไปจับ ชุดสามตัวเนาะกับสูตรเด่นที่เรามีเนาะ ก็จะมีโอกาสถูกสามตัวนะครับ วันนี้เป็นงวดที่เก้านะครับมันเป็นงวดวันที่สิบหกตุอ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ งวดใหม่งวดนี้นะครับงวดเก่าได้ศูนย์กับสามออกศูนย์สี่สี่นะครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่ครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะมาลองคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้เข้ามาแปดงวด จริงไหม นะครับซึ่งผมก็จะคำนวณให้ดูกันตั้งแต่ ในงวดแรกเลยนะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ เราก็มาลองคำนวณไปพร้อมกันเลยครับ จะเริ่มในงวดที่ห้าศูนย์สามครับ วิธีคิดสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด บวกสองคงได้สิบสามฉันได้สามกับหกนี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกครับ ทำได้สามกับหกครับออกสามสามหกนะครับ งวดที่สองครับ งวดที่สองได้ศูนย์กับสามครับเลขที่ออกศูนย์สี่หนึ่งนะครับ เรามาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสิบแปดบวกสองได้ยี่สิบครับได้ศูนย์กับสามนี่คือหลักร้อยครับเลขที่ออกคือศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับงวดที่สามนะครับ สูตรนี้ครับเป็นสูตรหลักร้อยครับในงวดที่สามได้แปดกับหนึ่งครับเลขที่ออกคือแปดหกเจ็ดนะครับ วิธีคิดสูตรนี้นำหลักแสนบวกกันสองครั้งครับ หลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่นะครับ แปดบวกศูนย์เป็นแปดครับแปดบวกเป็นสิบหกบวกสองคงได้สิบแปดครับฉันได้แปดกับหนึ่งนะครับ ในงวดที่สามออกแปดหกเจ็ดนะครับเลขที่มาหลักร้อยคือเลขแปดครับ ต่อมาครับงวดที่สี่นะครับในงวดที่สี่ครับสำหรับสูตรนี้ได้สามกับหกนะครับ ออกหกศูนย์หกนะครับ วิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับ นำศูนย์บวกเก้าบวกสองบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบ สิบเอ็ดบวกสองคงได้สิบสามฉันได้สามกับหก นะครับเลขที่ออกคือศูนย์อ่าหกศูนย์หกนะครับ งวดต่อมาครับงวดที่ห้านะครับในงวดที่ห้าครับศูนย์นี้ได้สามกับหกนะครับเลขที่ออกในงวดที่ห้าคือหกหกสองนะครับมาลองคำนวณดูครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ นำสองบวกเก้าบวกศูนย์บวกด้วยสองคงที่ครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกสองได้สิบสามได้สามกับหกนะครับ ในงวดนั้นออก อ่าหกหกสองได้สามกับหกครับออกหกหกสองครับ เลขหกเข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่ งวดที่หกนะครับงวดที่ห้าได้สามกับหก นะครับงวดที่หกได้หกกับเก้างวดนั้นออกหกหกห้านะครับ วิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลัก หลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ครับสี่บวกสองเป็นหกฉันได้หกกับเก้า งวดที่หกได้หกกับเก้าออกหกหกห้า นะครับเลขที่ออกหกห้าครับ ต่อมาครับงวดที่ ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับงวดที่เจ็ดในงวดนั้นได้เลขเก้าออกเก้าหกสองนะครับ วิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงได้เก้าครับน้ำไป สามแต้มเป็นสอง นะครับงวดนั้นได้ เก้ากับสองออกเก้าหกสอง นะครับ ในงวดนั้นสูตรเข้าสามตัวนะครับมาหลุดงวดที่ ผ่านมานะครับมาหลุดงวดที่ออกศูนย์สี่สี่นะครับศูนย์หลุดนะครับ อันนี้คือหลักร้อยที่ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับศูนย์นี้ยังยังเข้าอยู่เนาะได้ งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์กับสามนะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับได้ศูนย์กับสามจริงไหมนะครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักหมื่น บวกกันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคิดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบแปด ยี่สิบได้ศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์กับสามผมก็นี่เป็นเลขสามนะครับเพราะว่าชนไหลศูนย์นะครับ ได้สาม ลงล่างนะล่างออกสาม สองนะครับ เลขที่มาหลักร้อยคือเลขศูนย์ครับ ศูนย์นี้เข้ามา ต่อเนื่องเลยนะครับ เข้ามาต่อเนื่องนะที่หลักร้อยครับ ถูกเป็นแปดงวดติดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่เก้านะครับ งวดที่แปดที่ผมให้ไปเราได้ศูนย์กับสามนะครับออกศูนย์ที่สี่นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้าที่เราจะมาตามกันต่อนะสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ ศูนย์บวกสามบวกแปดบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับนี่จะเป็นวิธีคิดนะสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะเป็นสูตรเดิมครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ นำศูนย์บวกด้วยสาม เป็นสาม สามบวกแปดครับสิบเอ็ดบวกสองคงได้สิบสามเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขสามครับนำไปสามแต้มครับเป็นหก ในงวดนี้จะเป็นงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ทำได้สามกับหกนะครับ วันนี้ หลักร้อย นะครับดินสามกับหกนะครับ วันที่ผ่านมาได้ศูนย์กับสามนะครับดินหลักร้อยออกศูนย์ที่สี่ วันนี้เป็นงวดที่เก้าครับสูตรนี้เข้ามาแปดงวดติดนะครับ นะก็เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ ส่วนสูตรตัวเดียวนะครับสูตรนี้ได้เลขสี่นะครับงวดถูกเป็นเจ็ดงวดครับเลขออกศูนย์ สี่สี่นะครับ ส่วนสูตรตัวเดียวสูตรนี้จะจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับ ที่ผมมาคำนวณดูในคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยครับเป็น สูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับซึ่งงวดที่แล้วเนาะได้ศูนย์กับสามออกศูนย์สี่สี่นี่คืองวดใหม่ครับได้สามกับหกนะครับ วันนี้ได้สามกับหกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ